สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Krusuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมาสอนวิธีเข้าโปรแกรม Scratch Online นะครับ ในรูปแบบ Smartphone นะครับ จากตัวอย่างจะใช้เป็นระบบ iOS นะครับ ถ้าของคนไหนนะครับยังไม่มี Account Scratch Online นะครับ ให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ ผมได้ทำวิธีสอนการสมัคร Scratch Online นะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อมี Account เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเข้าเบราว์เซอร์นะครับ จะใช้เป็นแอปพลิเคชันตัวไหนก็ได้นะครับ จากตัวอย่างจะใช้เป็นแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับ เข้าเว็บไซต์ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์ค้นหานะครับ Scratch คลิกเข้าเว็บไซต์แรกได้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อเราเข้ามาสู่ในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ในส่วนของ device smartphone นะครับ จะมองไม่เห็นตัวเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราทำการปรับเป็นแนวนอนนะครับ จากนั้นเราจะเห็นเมนูลงชื่อเข้าใช้นะครับ ทำการคลิกลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ กรอก username และ password นะครับ คลิกที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ จากนั้นเราจะเข้ามาสู่ในส่วนของหน้า Scratch Online แล้วนะครับนะครับ ก็แนะนำให้ปรับเป็นแนวนอนนะครับ เราจะเห็นเมนูทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกไปที่สร้างนะครับ เพื่อสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาได้เลยนะครับครับ เราก็จะได้หน้า Scratch Online ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับนะครับ เราสามารถคลิกเป็นในรูปแบบของ Desktop ได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ สาม จุดนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนหาเมนูนะครับที่ชื่อว่าขอเว็บไซต์สำหรับ Desktop นะครับ ทำการคลิกได้เลยนะครับโอเค ตอนนี้เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของ อ่า หน้า Scratch Online นะครับ ในส่วนของหัวข้อ Desktop เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เมื่อทำโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อยากแชร์ให้คนอื่นก็คลิกไปที่หัวข้อแชร์นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือต้องการดูโฟลเดอร์โปรเจกต์ของเราทั้งหมดนะครับ ก็คลิกไปที่โฟลเดอร์นะครับ ตรงนี้ ก็จะมี all project นะครับ ทั้งหมดอยู่แบบนี้นะครับ โปรเจกต์ PopCat ตัวนี้ก็ทำวิธีการแชร์โปรเจกต์นะครับ ไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถคลิกไปดูได้นะครับ ตัวไหนที่เราสร้างผิดนะครับ เราก็สามารถลบทิ้งได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการกลับไปก็คลิกที่ดูด้านในนะครับ ก็สามารถ edit หรือแก้ไขนะครับ โปรเจกต์เดิมของเราได้นะครับนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการเข้าใช้งานนะครับ Scratch Online นะครับ ในส่วนของ Device Smartphone นะครับ จากตัวอย่างจะใช้เป็นระบบ iOS นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ